สวัสดีค่ะเพื่อนชาวลัคนาราศีราศีธนูและชาวราศีธนู คลิปนี้เป็นรักสามเส้าของชาวธนู ประจำช่วง สิบเจ็ด มีนาไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ดูตามลัคนาก่อนเป็นหลักแบ่งวันที่ตามแบบไทย แต่ถ้าใครไม่ทราบลัคนาจะดูตามราศีก็ได้ ราศีธนูคือ ท่านที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม เรื่องราวเป็นภาพรวมอาจจะตรงและอาจจะไม่ตรง หรือตรงแค่บางส่วนก็ได้ แล้วก็เรื่องราวสามารถเกิดสลับด้านกันได้ทั้งสามฝ่ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านฟังเพื่อความบันเทิงก็พออย่าเก็บไปคิดมากจนเกินไป เพราะว่าไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง โอเค เปิดไพ่แล้วเรียบร้อย ชาวธนู ธนูคุณได้ไพ่ The Emperor ก่อนหน้านี้ The Emperor เนี่ยคือจักรพรรดิ คือคนที่มีความสามารถในการที่จะควบคุมหรือตัดสินใจได้ ธนูบางท่านเป็นคนที่มีตัวเลือกเองนะคะ มันอยู่ที่เราจะเลือกยังไง จะตัดสินใจยังไงประมาณนี้ แต่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจ ก็จะพยายามประคองสถานการณ์ไปเรื่อยแบบนี้ก่อน คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะควบคุมหรืออยากจะดูแลบุคคลทั้งคู่นี้อยู่ และคุณคิดในใจว่าคุณอาจจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็ได้ แต่ถ้าธนูท่านใดไม่ได้มีตัวเลือกดูเหมือนว่าเมษายนเนี้ย ธนูจะค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึง แล้วก็ใจร้อนด้วย ประมาณว่าถ้าถามก็ต้องตอบฉัน ถามอะไรก็อยากจะได้คำตอบในตอนนั้น อยากทำอะไรให้มันชัดเจน อยากทำอะไรให้มันรวดเร็วทันใจ ทีนี้ไพ่เด็กดาบที่คุณได้เนี่ย เป็นไพ่ของการส่อง การสืบข่าว หรือการอยากรู้ข่าวของอีกฝ่าย หรือคุณอาจจะยังไม่ค่อยไว้ใจใครก็ได้ ในความสัมพันธ์นี้ คู่ของคุณอาจบางครั้งอาจจะมาง้อคุณ มาขอปรับความเข้าใจ มาทำ มาเอาอกเอาใจทำนู่นนั่นนี่ให้ แต่ว่าคุณก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเชื่อมั่น ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่ อาจจะมีการเดินทางเพื่อไปสืบเสาะส่อง หรือตามเช็คพฤติกรรมของคู่ตัวเองได้นะคะ ในบางท่านนะ บางท่านดูเหมือนแฟนจะกลับมาง้อ แต่ว่าคุณก็ทิฐิค่อนข้างแรงเหมือนกันของเขาค่ะ ก่อนหน้าคือเจ็ด เจ็ดเหรียญ เขามีความพยายามที่จะฟูมฟักแล้วก็ดูแลความสัมพันธ์นี้ต่อไปอยู่นะ ไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการรอผลผลิต เป็นไพ่ของการรอผลกำไร แล้วตอนนี้เราดูเรื่องความรักใช่ไหม ก็คือการรอ สถานการณ์ของความรักแหละว่ามันจะ ไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน ยังไม่ยอมตัดทิ้งประมาณนั้นนะคะจนเขาอาจจะเดินทางมาง้อคุณ หรือได้เดินทางมาเจอกัน แต่บรรยากาศเหมือนกับว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกไม่ค่อยพอใจ อาจจะมีการทะเลาะหรือมีคำพูดที่สาดใส่กันบ้างเล็กน้อยนะคะ ไพ่สองดาบ ดูแบบยังงัดกันอยู่เบาๆแบบนี้นะ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่ของอารมณ์ที่เซ็งๆเบื่อๆ มาง้อก็ไม่ยอมคืนดีด้วย คุยด้วยดีๆก็ไม่ยอมคุยด้วย อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยอาจจะเกิดหงุดหงิดใส่กัน อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ทีนี้บุคคลที่สามก่อนหน้าเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยคือไพ่ของตัวเลือกหรือว่าทางเลือก หรือโลกของจินตนาการ เขาอาจจะมองว่าความรักครั้งนี้ยังเป็นความหวังได้อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีสิบถ้วยเข้ามา คนที่สามอาจจะมีครอบครัวมาก่อนแล้วก็ได้นะ ในบางท่านนะ ทีนี้ถ้าไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาอยากให้ความรักครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบ ให้มันจริงจัง ให้มันเป็นครอบเป็นครัว ให้ได้คบกันจริงจังสักทีเถอะอะไรแบบนี้นะคะ ผู้อ่านมองว่าบางคู่บางเคสเนี่ย บุคคลที่สามเหมือนจะเดินทางมาหาคนกลาง กลางก็ดูเหมือนว่าจะไปง้อ ไปง้อธนู ดูเหมือนธนูจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ บุคคลที่สามก็ไม่ได้ตัดความสัมพันธ์อะไร ถึงแม้เขาจะมีความรู้สึกที่เหนื่อยๆล้าๆบ้างกับการสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ แต่เขาน่าจะยังคงไปต่ออยู่ในช่วงเมษายนนี้นะคะ แปดดาบค่ะ ความสัมพันธ์น่าจะยังไม่มีการจบสิ้นแบบเด็ดขาดหรือว่าแบบชัดเจน เป็นบรรยากาศเหมือนเดิมที่มันเคยเป็นมาแล้วมันจะดำเนินเป็นแบบเดิมของมันอยู่ เคยทะเลาะกันบ้าง มันก็จะยังเป็นแบบนั้นอยู่ ไม่ยัง ยังไม่มีฝ่ายไหนที่จะเลิกภาวะหยุดนิ่งอยู่กับที่กับความอึดอัดนี้นะคะ หนึ่งไม้มาอีกแล้ว เนี่ย เริ่มต้นกลับมาคุยกันใหม่ ง้อกันใหม่ แล้วก็ทะเลาะกัน แล้วก็กลับมาง้อกัน มากลับมาคุยกันเหมือนเดิม แล้วก็ทะเลาะกันอีกอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ย รักสามเศร้ามันยังน่าจะมีอยู่ เพราะว่า ใครคนหนึ่งที่ยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ คือรักทั้งสองคนอะ ให้ทั้งคู่อะ อืม ประมาณนี้นะ คร่าวๆนะคะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ เป็นพลังงานภาพรวม แล้วก็ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ คำทำนายใดที่ไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย คลิปนี้ลาไปแล้ว เป็นกำลังใจกับทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ